สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ จันทร์ ที่ 14 กันยายน 2563 ครับ 7:36 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ ตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปสอน หนังสือ โซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์ให้กับ สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยนะครับ ในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ และประชาสัมพันธ์ ประเทศไทยผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมาอ่านข่าวให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณข่าวสดครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผมเริ่มจากตรงพาดหัวข่าวใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ หลุดเอกสารผู้ว่าราชการจังหวัดสกัดม็อบเรียกคุยอธิการโรงเรียนครับ ด้านบน 5 แกนนำเสื้อแดง พ้นคุกได้อิสระครับ เหวงวีระวิภูแถลงทั้งพยัพวรชัยด้วยราชการปล่อยตัว 5 แกนนำนปช.เหวงวีระการพยัพหลังเข้าเกณฑ์พระราชทานนะครับ คุณวิภูแถลงด้วยนะโพลหนุนให้แก้มาตรา 272 ตัดมือสว โอ้ครับ แล้วก็มีระทึกนะครับรถ ดับรถ เก๋งที่ไฟไหม้นะครับ แถวนนท์นี่เอง โอ้ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ โชคดีจัง อันนี้เป็นภาพที่ เมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับ ภายใต้ชื่อกลุ่ม พลเมืองลพบุรีประชาธิปไตยจัดกิจกรรมต่อต้านเผด็จการโดยมีเอมี่เดอะบอททอมบลู เพนกวินพระเชวลักษณ์ หัวจุฑาทิพย์สื่อขันขึ้นเวทีที่บริเวณ สมเด็จ วงเวียนสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ลพบุรีนะครับ G2G เอาใหม่ โจ้ก็คือสสเพื่อไทยนะครับ BG G2G เรือดำน้ำเรือรถไฟฟ้าสายสีเขียวปรินาโรป้องบิ๊กตู่แจ้งจับ ฟิล์มรัฐภูมินะครับ อันนี้ภาพนี้เป็นไรยักษ์ไม่จ่าย ตำรวจระงับเหตุคน งานก่อสร้างตะลุมบอลวิวาทหลังดื่มเหล้า เล่นไฮโลนะครับ พระประแดงนู่นฮะแล้วก็เพื่อไทยอันนี้อะไร สายสีเขียวนายยุทธพงศ์จรัสเสียรสสมหาสารคามไม่รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงกรณีขยายสัญญาเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวเอื้อประโยชน์ให้บริษัทเอกชนขอให้นายกยับยั้งเรื่องนี้ในครม.ครับ ทีมบุรีรัมย์เข้มกับ42นักฟุตบอลนะครับอันนี้เร่งตรวจโควิดที่ บุรีรัมย์ครับผม <coughs> โอเคเรามาดูหน้า2ต่อนะครับค่ายูเทิร์น ความคืบหน้าคดีบอสวรยุทธ์ ก็ว่าค่าใช้จ่ายในการสู้คดี ใช้งบประมาณแผ่นดิน111ล้าน อ๋ออันนี้พูดถึงเมืองทองนะ ค่าสารพัดต่างๆ 111 ล้าน คำกล่าวของผู้นำที่บอกว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะรัฐบาลชุดก่อนๆไม่ทำจึงชัดเจนแล้วว่านอกจากไม่ได้ช่วยแล้ว มันทำปัญหายังให้ซับซ้อนขึ้นมีค่าใช้จ่ายสูง ยิ่งเมื่อวกกลับมายิ่งมีข้อสงสัยรัฐบาลช่วยชาวบ้านกลุ่มนี้อย่างไร ผมยังคิดส่วนตัวนะครับว่า ทำไมค่าสู้คดีเนี่ยทำไมไม่ให้อัยการนะ หรือนักกฎหมายในเมืองไทยเนี่ยเยอะนะครับ โอ้โหแต่ละกรมแต่ละกระทรวงเนี่ย เยอะมาก นิติกรเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นในกระทรวงต่างประเทศเนี่ย <laughs> มีกรมสนธิสัญญาเลยนะครับ กรมสนธิสัญญา จบเมืองนอกเมืองนามาทั้งนั้นเลยครับผมจำได้ตอนผมเข้าไปช่วยคดีปราสาทพระวิหารเนี่ยกรมสนธิสัญญาเนี่ย วันที่เขาพิพากษาเนี่ยในห้องปฏิบัติการเนี่ย นั่งแปลกันแบบคำต่อคำเลย แปลจากภาษาที่คำพิพากษานะครับทั้ง มีภาษาอังกฤษภาษาอะไรฝรั่งเศสอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้นะแต่ว่า ทีมนักกฎหมายเนี่ยมี ในสายตาเนี่ยผมว่ามีเกือบ100เนี่ยอาจจะมากกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ค่าทนายความสู้คดีเนี่ยผมก็ไม่รู้ ข้อมูลมากนะครับแต่ว่าทำไม ไม่ใช้ข้าราชการซึ่งก็จ่ายเงินเดือนเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น ความเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ถ้าผ่านมานี่รวมก็300กว่าล้านแล้วมั้ง เอามา เป็น ช่วยสาธารณประโยชน์ในประเทศที่ คนไทยต้องการนะครับคนไทยนี่ไม่ต้องการเยอะครับเดือนละ600เนี่ยโอ้โห เขาก็ดีใจกันมากแล้วนะฮะได้ไม่รู้กี่ หมื่นกี่แสนคนนะครับ เปิดไตรรงค์ย้อน6ตุลาคมเปิดไส้พุงรัฐบาล ประชาธิปัตย์นะฮะ โอ้โหนี่ จะตรง ไปที่ประชาธิปัตย์เลย บิ๊กเบิ่มเบิ่มคืออะไร ตามกรุง เมื่อไตรรงค์เอาใหม่นะฮะเมื่อไตรรงค์ย้อน6ตุลาเปิดไส้พุงรัฐบาลประชาธิปัตย์ เดี๋ยว อันนี้ขออ่านหน่อยแล้วกันนะครับ อ่านหน่อยเพื่อลงรายละเอียดนะครับแฟนรายการ ม็อบเบิ่มเบิ่มอ่ะมีก็คือมีนักวิชาการสายนกหวีดออกมาระดมศิษย์เก่าสนับสนุนผู้บริหารธรรมศาสตร์ แบบพูดไปตัวสั่นไป อาการหวาดกลัวสังคมล้าหลังที่ร่วมปกปักรักษาจุดไว้อีกรายที่ออกมานะครับ คือนายไตรรงค์สุวรรณคีรีแห่งพรรคประชาธิปัตย์แสดงท่าทีในอดีต ฐานะอดีตเลขานุการดร.ป่วยอุ้งภากร อธิการบดีมหาลัยธรรมศาสตร์ในเหตุการณ์ 6 ตุลาคม หากรู้ไม่ว่ายิ่งพูด ยิ่งเป็นการเปิดไส้พุงของพรรคประชาธิปัตย์ออกมาประจานสังคม อ้าวผมเพิ่งรู้นะครับว่านี่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เลยนะครับว่า คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็น อดีตเลขานุการดร.ป่วย อึ้งภากร โดยนายไตรรงค์โพสต์ห่วงใยการใช้ธรรมศาสตร์ จัดชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนไม่ว่าไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกกลัวนักศึกษาจะได้รับอันตรายและเสียชื่อเสียงมหาวิทยาลัย เหมือน 6 ตุลาคม 2519 โดยเล่าย้อนช่วงนั้นว่าได้เจรจากับนายสุธรรมแสงปทุมเลขาธิการศูนย์กลางนิสิต นักศึกษาแห่งประเทศไทยในขณะนั้นว่าอย่าใช้ธรรมศาสตร์ชุมนุมเลย แต่นายสุธรรมไม่ฟังก็เลยลงเอยเกิดเหตุร้ายจริงๆเลยเอามาเล่าเพราะเป็นห่วงเด็กๆที่กำลังชุมนุมอะไรทำนองนั้นอ่านจบแล้วหลายคนก็งง สรุปแล้ว นักศึกษาถูกเข่นฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเมื่อ 6 ตุลานั้น เป็นเพราะมาใช้ ธรรมศาสตร์เป็นการชุมนุม เลยถูกฆ่าอย่างนั้นหรือ ขณะเดียวกันนายสุธรรมผู้นำนักศึกษาในวันนั้นก็ได้โพสต์ตอบโต้ ดร.ไตรรงค์โดยตั้งคำถามถึง ต้นเหตุแห่งความรุนแรงเมื่อ 6 ตุลาคม ซึ่งอดีตผู้นำนักศึกษาระบุว่าเหตุการณ์ในวันนั้น จะไม่มีความรุนแรงเลยถ้าไม่มีคนสร้างสถานการณ์ใช้ความรุนแรง จนกลายเป็นการฆ่าหมู่ กลางเมือง พร้อมกับการจุดประเด็นประสิทธิภาพของรัฐบาลในขณะนั้นซึ่งคือรัฐบาลหม่อมราชวงศ์ เสนีปราโมชแห่งพรรคประชาธิปัตย์ โดยระบุว่าเหตุการณ์ความรุนแรงในวันนั้นจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเรามีรัฐบาลที่เข้มแข็งไม่ปล่อยให้จอมพลถนอมกิติขจรเดินทางเข้ามาในประเทศทั้งๆที่รู้ล่วงหน้าความรุนแรงในวันนั้นจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ารัฐบาลได้จัดการให้จอมพลถนอมออกนอกประเทศไปตามความต้องการนักศึกษาประชาชน อ่านแล้วหลายคนคงงงเห็นภาพ 6 ตุลาเพิ่มขึ้นอีกมุม นอกจาก เห็นขวาจัด ที่นักศึกษา ถูกฆ่าอย่างโหดทมิฬ ยังได้เห็นรัฐบาลประชาธิปัตย์ซึ่ง ที่ไม่ได้ความแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยวงตาวันนี่ อ๋อผมเข้าใจแล้วโอ้โหขอบคุณคุณ ชกไม่มีมุมนี่ทำให้เห็นประวัติศาสตร์อีกด้านหนึ่ง นะครับ 6 ตุลาก็ตอนนั้นผมก็ ยังเด็กมากนะครับ4 ขวบไม่รู้เรื่อง นี่คือประวัติศาสตร์ก็ทำให้เห็น <laughs> คนที่ออกมาพูด เป็นอย่างไรกันบ้างน่าสนใจนะครับอันนี้ตาม ตำรวจกรุงจับผัวเมียแสบขาย หม้อไร้น้ำมัน เหยื่อ 3,000 ราย 07 ล้านโอ้โห ขนาดนั้นเลยนะครับ โอ้ขายผ่าน Facebook ด้วย โอ้โหแฟนรายการที่จะซื้อของออนไลน์นี้ต้องระวังเลยนะครับ ต้องระวังเลยนะครับอันนี้น่าสนใจนะ มาดูกันต่อนะครับการเมืองหน้า3มาดูนี่หน่อยตำนานว่าวสนามหลวงตำนานว่าวสนามหลวงนะฮะ เพื่อไทยจี้สวเสียสละหนุนแก้รัฐธรรมนูญนะฮะ อันนี้ดึงท่องเที่ยวในอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็มอบนโยบายเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะฮะในบ้านเกิดผมเองเชียงใหม่ ประชาธิปัตย์วอนเร่งจ่ายเบี้ยคนพิการ นะครับคุณเทพไทยเสนพงษ์นะฮะ ประชาธิปัตย์ก็เร่งให้จ่ายเร็วๆหน่อย อันนี้อะไรปปช.องค์กรอิสระนะครับจะ อภิปรายองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญกับการปฏิรูปประเทศนะครับปปช.บ้านเมืองในมือบิ๊กตู่ นะฮะม็อบใหญ่19 กันยาคอลัมน์นี้สนุกนะครับแฟนรายการ วันนี้ความขัดแย้งการชุมนุมและการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประเด็นพูดกันว่าเรื่องทุกอย่างจะจบลงได้ง่ายกว่านี้ไม่บานปลายหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายอมรับฟังข้อเสนอและยอมถอยอย่างที่สสรังสิมันต์โรมออกมาพูดนะครับ ต่อประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนักวิชาการหลายเสียงยังเห็นว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็อยู่ที่บิ๊กตู่เช่นกันเพราะสามารถสั่งสวซ้ายหันขวาหัน แต่สวยังตั้งแง่ไม่หยุดวันชัยสอนสุริกับเสรีสุวรรณภานนท์มองว่า ฝ่ายค้านเสนอแก้รัฐธรรมนูญเพิ่มเติม4ร่างเป็นการโยนบาปให้สวทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าโหวตจะถูกคว่ำ จับตาการชุมนุมใหญ่ 19 กันยายนต้านรัฐบาลยิ่งขวางยิ่งมาแม้จะมีเสียงเตือนเรื่องมือที่3แต่แกนนำแนวร่วม ธรรมศาสตร์และการชุมนุมลุ้มปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลยืนยันนัดหมายเดิมด้านอานนท์นำพาแกนนำเยาวชนปลดแอกเชื่อว่าการชุมนุม 19 กันยายนจะใหญ่กว่า 16 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยที่การรักษาความปลอดภัยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องดูแลขณะที่รัฐบาลคุยโตเรื่อง ป่วยโควิดนะฮะ แต่ท้ายข้อสังเกตก็เศรษฐกิจที่พังภาพมาจากมาตรการรัฐบาลหรือไม่นะครับ เสียงสะท้อนจากสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแต่รัฐบาลแบบเลิกเกรงใจตุลาคมนี้วิกฤตจะหนักเพราะ การยืดหนี้ครบ6เดือนของธนาคารจะสิ้นสุดตุลาคมนี้ รัฐบาลเตรียมรับมืออย่างไรฝ่ายค้านคงต้องทำการ <coughs> บ้านหนักแม้จะเปิดอภิปราย รัฐบาลทั้งเรือดำน้ำปัญหาเศรษฐกิจแต่ผลสำรวจล่าสุดโดยซุปเปอร์โพล ชี้ชัด ศึกซักฟอกแบบไม่ลงมติครั้งนี้หนุน คะแนนนิยมพลเอกประยุทธ์บิ๊กตู่พลเอก พุ่งขึ้น78%เพราะเนื้อหาไม่มีอะไรใหม่ถามยังเสียดสี เลยไปเพิ่มความเชื่อมั่นให้รัฐบาล อันนี้เป็น โพลซุปเปอร์โพลนะครับ อันนี้ไดอารี่ล็อกดาวน์อู่ฮั่น สมาคมโรงแรมชงคลังตั้งกองทุนแสนล้าน ต่อธุรกิจลมหายใจนะครับ อันนี้ดาราเสียชีวิตนะครับ คุณปทุมวดีเข้ามูลคดี เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ ลึกลับซับซ้อน19 กันยายนทวงคืนอำนาจราษฎรนะครับ บางแพสืบสานอาชีพทำแส้ม้า โควิดฝรั่งเศสวันเดียวทะลุหมื่นอันนี้แอนตี้ที่ออสเตรเลียที่เมลเบิร์นนะครับล็อกดาวน์ แสดงความไม่พอใจ อันนี้พวกเสื้อแดงนะครับ ได้รับการปล่อยตัว กรมราชทัณฑ์จะทยอยปล่อยตัวผู้ต้องขังเรือนจำที่อยู่ในเกณฑ์นะครับมาตรา 6 วงเล็บ 1 และ 2 จจำนวน 27,000 ราย โดยในจำนวนนี้มีนายแพทย์เหวงโตจิราการ นายวีการมุสิกพงศ์ นายวรชัยเหมะร้อยตำรวจโทชวรินทร์รัฐศักดิ์สิริ นายวิภูแถลงวัฒนภูไทยและนายพายัพปั้นเกตเป็นนักโทษการเมืองนะครับ ซึ่งผู้ต้องขังเตรียมปล่อยตัวก็จะต้องเข้าอบรม ความพร้อมนะครับ โคกหนองนาโมเดลเป็นเวลา15 วันนะฮะ เป็นเวลา15 วัน อันนี้ท่าเรือ ข่าวกีฬา อันนี้อะไร ศาลรัฐธรรมนูญ นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้านายธีระสุธีวรางกูลอาจารย์นิติศาสตร์และนาย อนุสรณ์อุณโณอาจารย์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมแถลง แนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญที่โรงแรมเอเชียนะครับ มาดูตัดมือสวหน้า10นะครับโจ้แฉสันติ วุฒิปริญญาเอกเก๊อ้าว <laughs> อันนี้ยังไงเนี่ย ขออ่านหน่อย นายยุทธพงศ์กล่าวว่ายุทธพงศ์สลัดเสียงเพื่อไทยนะครับในฐานะที่ตนจบจากวิศวะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคน ทราบว่าหากจะเรียนปริญญาเอกจะต้องมีวิชาพื้นฐานเกี่ยวกับวิศวกรรม3วิชาประกอบด้วย วิศวกรรมเครื่องกลเบื้องต้น วิชากำลังไฟฟ้าและวิชาคอมพิวเตอร์การออกแบบแต่นายสันติจบปริญญาตรีโท ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงไม่มีคณะวิศวกรรมดังกล่าวนายสันติบอกว่าจบปริญญาเอกวิศวกรรมศาสตร์ถามว่าไปเรียนที่ไหนเพราะสจล.ไม่มีสาขาที่ระบุจึงอยากชี้แจงว่า จึงอยากให้ชี้แจงและจากการเคยตรวจสอบ ประวัติพบว่านายสันติเคยเปิดอู่ซ่อมรถชื่ออู่ชนหนักชนเบา เราซ่อมได้ ย่านเอกมัยเพชรบุรีตัดใหม่และมีข้อมูลว่านายสันติเคยหนีคดีไปอยู่เพชรบูรณ์เพราะถูกออกหมายจับคดีเด้งคดีเช็คเด้งจากการทำ กิจการอู่ซ่อมรถดังกล่าวเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือไม่อยากให้นายสันติชี้แจงด้วยเย้ยรัฐบาลแก้โง่ขยายรถไฟฟ้านะครับ ยัน G2G ต้องผ่านสภา จ่อชำแหละงบเอื้อนายทุน โฆษกยันสุพัฒนพงศ์คุมงานเศรษฐกิจกรรมาธิการหันงบ 1.6 หมื่นล้านกลาโหมปรับลด 7.7 พันล้านนะครับ ชี้จัดสรรงบไม่เพียงพอแก้ไขโควิดไพบูลย์จ่อยื่นค้าน4 ยติอนุทินย้ำจุดยืน ตั้งสสรนะครับอุดด้าตั้ง3เงื่อนไข แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับวอนทุกฝ่ายหนุนฉบับพรรคร่วมคำนวณเตือนสติคนโหวตคว่ำรัฐธรรมนูญนะครับ สมเจตค้านปิดสวิตซ์สว สมเจตค้านปิดสวิตซ์สว ท่านบอกว่ายังไงไหนดูซิรัฐธรรมนูญ60บัญญัติให้แก้ไขรัฐธรรมนูญต้องใช้เห็นชอบกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ในเสียงเห็นชอบนี้ต้องมี1 ใน 3ของสวและฝ่ายค้านรวม20%เพื่อให้ทุกฝ่ายเห็นพ้องเป็นการแก้ไข ปัญหารัฐสภา เผด็จการรัฐสภาและสภาทาสวันนี้ลืมกันแล้วหรือยัง จึง เป็น จะต้องมีการแก้ไขตัดเสียงเห็นชอบของสวและสสฝ่ายค้านฝ่ายกลับไปเป็นสภาทาสเหมือนเดิม พลเอกสมเจตซึ่งเป็นสว แต่งตั้งได้กล่าว นะครับชงเลือกสวระดับอำเภอแก้กกต.สนับสนุน ทุนเลือกตั้งนะครับหนุน ตัดอำนาจสวนะครับ โพลชี้ยังเชื่อมั่นบิ๊กตู่นพดลกรรณิกานะครับ87% 78.1 อันนี้เข้าไปทำโพลที่ไหนนะ ทุกอาขาอาชีพจำนวน 1,132 ตัวอย่าง นี่ประชาชนอายุเท่าไหร่อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ยังเชื่อมั่น โอเคบอกอะไรนะที่น่าสนใจคือร้อยละ78 78.1 ยังเชื่อมั่นค่อนข้างมากที่พลเอกประยุทธ์หลังอภิปรายจากนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวจ้างงานบัณฑิต 200,000 อัตรา มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่ร้อยละ21ค่อนข้าง น้อยไม่ถึงเชื่อมั่นเลยซึ่ง สิ่งที่น่าสนใจอย่างเนี้ย วันนี้ไทยรัฐพาดหัวข่าวนะแฟนรายการ ไทยรัฐพาดหัวข่าว บอกว่า นายกโรงแรมเผยเลิกจ้างงานพนักงาน1 ล้านคนฮะ วันนี้นะครับ เชื่อ ไม่เชื่อมีรัฐประหารแค่ข่าวลือนะครับอันนี้สวนดุสิตนะ สวนดุสิตตัดมือสวอันนี้อะไร นายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับรับฟังการพัฒนา โคเนื้อที่ลำสนธิลพบุรีครับตัดมือสว อันนี้น่าสนใจครับผมสนใจเรื่องนี้มาก ผู้ถูกกล่าวหาคดี แฝดลูกแฝดตู่ ให้ปากคำนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า14 กันยายนเวลา 10:15 น.ผู้ถูกกล่าวหาในคดี นางสาวธัญญาและ นางสาวนิฐาจันทร์โอชาบุตรสาวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก มอบหน้าให้นายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในฐานะทนายความประจำสำนักกฎหมายอัมพรณ ตะกั่วทุ่งและเพื่อน เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลและกลุ่มบุคคลนิติบุคคล และสื่อโซเชียล ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงดูหมิ่นเข้าให้ปากคำสน.เรื่องโดยมีนายอภิวัฒน์ เข้าไปรับฟังด้วยทั้งนี้นางสาวธัญญา และนางสาวนิษฐาได้มอบให้ ทนายความดำเนินเมื่อ 2 กันยายนที่ผ่านมาโดยนำหลักฐานยื่นประกอบแจ้งความเป็นบัญชีผู้ใช้โซเชียลกว่า100บัญชีที่มีการเผยแพร่ในการใช้แฮชแท็กตามหาลูกประยุทธ์ ซึ่งนำข้อมูลไปแชร์ใน Twitter Facebook จนเกิดความวิจารณ์ อย่างกว้างขวางนะครับ ก็มีเขาบอกว่า ทนายอานนท์โพสต์อะไรสักอย่างนะ จากคดีหมิ่นเจ้าที่คดีหมิ่นลูกประยุทธ์ สกัดม็อบนะครับแถลงการกลุ่มนักเขียน ขอธรรมศาสตร์เปิดพื้นที่นะฮะขอธรรมศาสตร์เปิดพื้นที่ แล้วก็มี ชาญวิทย์ร่อนจดหมายถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้อดีตอธิการบดีนะครับ ผมขออ่านบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ หน่อยนะครับ แฟนรายการ ศาสตราจารย์วิเศษดร.ชาญวิทย์ เกษตรศิริอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศิษย์เก่าคณะรัฐศาสตร์เผยแพร่จดหมายเปิดผนึกถึงรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ข้อความตอนหนึ่ง ในจดหมายระบุว่าตนเชื่อว่านางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง นางสาวจุฑาทิพย์ศิริขันธ์หรืออัวและนายพริษฐ์ชีวรักษ์หรือเพนกวินรวมถึงนักศึกษาส่วนใหญ่ทั้งปัจจุบันและอดีตรวมถึงเยาวชนคนหนุ่มสาว Gen Z ต่างยึดมั่นในนโยบายของอาจารย์สัญญาธรรมศาสตร์อดีตอธิการบดี และอดีตนายกรัฐมนตรีที่ยืนยันว่าธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว รวมถึงหลักการของดร.ป๋วย อึ้งภากรณ์อดีตอธิการบดีที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ สันติประชาธรรม และเมื่อพิจารณาจากประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติแล้วพบว่า เสรีภาพจะบังเกิดขึ้นด้วยการต่อสู้ขอให้อัวขอให้รุ่งขอให้อัวขอให้เพนกวินและคนรุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นเก่าที่รักในเสรีภาพ เสมอภาคปรองดองภาพขอให้ได้ร่วมมือกันและประสบความสำเร็จปลอดภัยในเส้นทางแสวงหาประชาธิปไตยทั้งนี้ทั้งนั้น โดยที่ธรรมศาสตร์เปิดพื้นที่และอำนวยความปลอดภัยให้ด้วยจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาด้วย จากขอบพระคุณยิ่ง ครับ ชาญวิทย์ เกษตรศิริ อนุทินชี้รัฐบาลไม่ทำอะไรผิด ถามว่าการชุมนุมครั้งนี้จะล้มรัฐบาลหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปมีกฎหมายรัฐบาลจะไม่ทำอะไรผิดบริหารราชการแผ่นดิน ทุกวันสถานการณ์ทำเต็มที่ส่วนสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นผลมาจากโควิดแต่เรายังดูแลประชาชนเต็มความสามารถ กลุ่มถังแดงแถลงหนุนนักศึกษาอันนี้ที่ อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะครับโอ้โห มีพัทลุงปลดแอกประกาศ 5 ข้อเรียกร้องนะครับนี่นักบอลด้วยอ่ะ อันนี้ การเมืองกับนักเรียนนักศึกษาครับวันพฤหัสบดีที่17นะครับกันยายนที่มติชนอะคาเดมี่ครับผม ก้อยวิวาตูนธีมสวนสนุก เทียบจัดงานแต่งเหมือนวิ่งมาราธอน อันนี้อะไรเงาบุญนะครับ ฟ้ามีตะวัน มหกรรมหนังสือ on ground ออนไลน์ที่ไหน อันนี้มิส77มิสแกรนด์สดใสแอลเมืองเจียงไฮ้ เขาไปที่ไหนกันบ้างนะ ไปเที่ยวบ้านปางห้าหรือเปล่าไปมาร์กหน้ายายแหมนทองคำ ที่จินตลักษณ์กระดาษสา ท่องเที่ยวชุมชนบ้านปางห้าหรือเปล่าครับเนี่ย เฉลิมพระเกียรติ อ๋อไปอยู่ในเมืองนะครับไปอยู่ในเมือง โอเค เพื่อนๆที่ ชมนะครับก็ เพื่อไปเที่ยวเชียงรายก็ ฝากไปเที่ยวท่องเที่ยวชุมชนบ้านปางห้าจินตลักษณ์กระดาษสาด้วยนะครับ ไปมาสนาใยไหมทองคำ ปักหมุด หน้า19นะฮะ ปักหมุดมูลนิธิอนุรักษ์ช้างท่องเที่ยว อิ่มใจแบบยั่งยืน อยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่เชียงใหม่หรือเปล่าครับอ๋ออยู่เชียงใหม่นะครับอยู่เชียงใหม่ โอเคครับ สุมาอี้หน้า18นะครับ หน้า19หลวงพ่ออุ้ยหลวงปู่อุ้ยสิริปัญโย วัดคลองคลาเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็พญาครุฑอาจารย์วราช่วยผู้ได้ผลกระทบโควิดนะครับ วัดหนองแวงเปิดมัคคุเทศก์น้อยนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับแฟนรายการ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดทั้งหมดแล้วก็ถ้าชื่นชอบข่าวสารก็ฝาก แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ บันทึกไว้นะครับ8โมงตรงนะครับ8โมงตรงของวันจันทร์ที่14กันยายน 2563ครับเหลือเวลาอีก5วันที่จะมีการ ชุมนุมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ19 กันยาทวงคืนอำนาจราษฎร ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ